บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ ไตรยางค์ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับครูปุ่นภาษาไทยป .5 ค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ทำความรู้จักกับรูปร่างหน้าตาของพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าเด็กๆ น่าจะยังคงจำได้อยู่เนาะวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเรื่องของพยัญชนะให้มากขึ้นกันนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถผันวรรณยุกต์ในบทต่อไปได้อย่างถูกต้องด้วย เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องไตรยางค์นั่นเอง ไตรยางค์คืออะไรคะทราบไหมเอ่ย ไตรยางค์ก็คือระบบการ จัดการเอาตัวอักษรพยัญชนะเนี่ยทั้ง 44 ตัวนะคะมาจัดระบบใหม่นะคะโดยใช้เสียงของมันในการแบ่ง เขาจะแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะก็คืออักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวนะคะมีตัวอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ขอไข่ขอขวดฉอชิงถอฐานถอถุงผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอฤษีสอเสือแล้วก็หอหีบถ้าเราสงสัยว่ามันสูงยังไงนะคะก็เด็กๆก็ต้องลองออกเสียงดูเช่นถ้าสมมุติว่าออกเสียงขอ ขอเห็นไหมคะเสียงมันเหมือนโหนขึ้นไปข้างบนเนาะขอฉอถอแบบนี้เขาก็เลยเรียกมันว่าอักษรสูง แต่ว่าถ้าสมมุติเรานั่งท่องเนี่ยไข่ขวดฉิ่งฐานถุงมันก็จำยากใช่ไหมคะดังนั้นเขาก็มีหลักการจำให้เราก็คือ หลักการจำนั้นก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผอผีเนี่ยก็คือตัวผอพึ่งส่วนฝากก็คือตัวฝอฝาถุงคือแทนถอฐานกับถอถุงมี2ตัวถูกต้องไหมคะส่วนข้าวก็แทนค่าขอไข่กับขอขวด สอสารเนี่ยก็คือ3สอเลยคือสอสลาสอฤาษีแล้วก็สอเสือ หอหีบก็คือตรงคำว่าให้ส่วนฉันก็คือฉอฉิงนั่นเองผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอันนี้คือการ หลักการจำของอักษรสูงคราวนี้ค่ะต่อไป มาดูกันว่าเราจะทำแบบทดสอบได้ไหมเขาบอกว่าจากข้อความนี้มีคำที่ใช้พยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงกี่คำ มีมาทั้งหมด3ประโยคนะคะ 1. ฝูงสัตว์จำนวนมากมุงดูเจ้าลิงเต้นรำที่กลางป่าฝูงสัตว์จำนวนมากมุงดูเจ้าลิงเต้นรำที่กลางป่าอันนี้มีทั้งหมดกี่คำคะลองดูสิคำตอบก็คือ2คำก็คือคำว่าฝูงกับคำว่า คำว่าสัตว์ก็คือสอเสือถูกไหมคะฝอฝากับสอเสือ ต่อไปประโยคที่2ยีราฟคอยาวเห็นเจ้าลิงหัวเราะ ขอโทษค่ะยีราฟคอยาวเห็นเจ้าลิงเต้นหัวเราะชอบใจอันนี้มีอักษรสูงอยู่กี่คำคะ มีทั้งหมด2คำก็คือคำว่าเห็นกับคำว่าหัวก็คือใช้ตัว พยัญชนะเดียวกันใช่ไหมคะคือตัวหอหีบนั่นเอง ต่อไปประโยคสุดท้ายค่ะ สิงโตเจ้าป่านอนอยู่ที่ผาสูงอย่างสบายใจสิงโตเจ้าป่านอนอยู่ที่ผาสูงอย่างสบายใจประโยคนี้มีอักษรสูงกี่คำเอ่ย เจอหรือยังคำตอบก็คือ4คำนะคะก็คือคำว่าสิงสอเสือใช่ไหมแล้วก็มีผาผอพึ่งใช่ไหมคะแล้วก็สูงแล้วก็สะสะในที่นี้ก็คือตรงคำว่าสบายนั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะอักษรกลางอักษรกลางเนี่ยก็คือเสียงมันเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกันทั้งหมดเลยมีทั้งหมด9ตัวอันนี้ครูคิดว่าเด็กๆน่าจะท่องกันได้อยู่แล้วเนาะมีตัวอะไรบ้าง กอไก่จอจานดอชดาตอประตักดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาแล้วก็ออ่าง มีวิธีการท่องอย่างนี้ค่ะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งบางคนอาจจะเคยท่องมาว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอันนี้ก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าอย่างที่ครูบอกว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเนี่ยก็เพราะว่าให้ดอเด็กเนี่ยแทนทั้งดอเด็กแล้วก็ดอชดาส่วนตอเต่าก็แทนทั้งตอเต่าแล้วก็ตอประตักไปเลย อีกครั้งหนึ่งนะคะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งโอเค คำใดบ้างมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางเขามีคำมาให้เราลองดูสิคะว่าไหนบ้างที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางเป็นไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง คันลองคอควายใช่ไหมคะเป็นไก่จิกเด็กตายไหมไม่ใช่อันที่สองไตรยางไตรต่อเต่าก็ถูกใช่ไหมคะแบคทีเรียแบคทีเรียถูกไหม บอใบไม้ถูกต้องยางพารา ไม่ใช่โศกเศร้าโศกสอสลาสอสลาเป็นอักษรอะไรนะคะยังจำได้อยู่ไหม ผีฝากถุงข้าวสารก็คือเป็นสอสลาต่อไปปลื้มใจ ปลื้มใจ ปอปาใช่ไหมคะ กฎเกณฑ์ถูกไหมเอ่ย กฎเกณฑ์สัมพันธ์สอเสือก็คือเป็นอักษรสูง คำต่อไปคือเจตนารมณ์เจตนารมณ์จอจานเป็นอักษร กลางไดโนเสาร์ดอเด็กถูกไหมเอ่ยไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ถูกอันสุดท้ายค่ะประสบการณ์ประสบการณ์ปอปา ก็เป็นอักษรกลางโอเคเท่ากับมันจะมีคำที่เป็นพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางก็คือไตรยางค์แบคทีเรียปลื้มใจกฎเกณฑ์เจตนารมณ์ไดโนเสาร์แล้วก็ประสบการณ์มีทั้งหมด7คำ ค่ะตัวต่อไปนะคะก็คืออักษรต่ำอักษรต่ำเนี่ยเขาจะมีเยอะนิดนึงมีทั้งหมด24ตัวด้วยกันนะคะโดยอักษรต่ำเขาจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่เขาเรียกกันว่าอักษรต่ำเดี่ยวกับอักษรต่ำคู่แล้ว2อย่างนี้มันแตกต่างกันยังไง อักษรต่ำเดี่ยวนะคะมีทั้งหมด10ตัว10ตัวในที่นี้ก็คือตัวงองูยอหญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนแล้วก็ลอจุฬา ซึ่งอันเนี้ยก็จะท่องง่ายมากๆเลยเหมือนคล้ายๆกับไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นแหละหลักการจำของอันนี้นะคะก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกงูเนี่ยก็คืององูใช่ไหมคะใหญ่ก็คือยอหญิงนอนคือนอนหนูอยู่คือยอยักษ์ณคือนอนเนนริมคือรอเรือ วัดคือวอแหวน โมคือมอม้า ลีคือรอจุฬาส่วนโลกก็คือลอลิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอันนี้คืออักษรต่ำเดี่ยว ต่อไปคืออักษรต่ำคู่อักษรต่ำคู่เนี่ยมีทั้งหมด14ตัวด้วยกันทำไมเขาถึงเรียกว่าอักษรต่ำคู่มันไปเสียงคู่กับอะไรมันไปเสียงคู่กับอักษรสูงนั่นเองเพราะว่าอย่างสมมติยกตัวอย่างนะคะเช่นตัวขอไข่กับคอควายอย่างเงี้ยขอไข่เป็นอักษรสูงยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะก็คือไอ้ตรงคำว่าข้าวสารนั่นแหละ เวลาที่เราออกเสียงขอไข่เสียงมันจะโหนขึ้นไปข้างบนก็คือเป็นขอในขณะที่เป็นคอควายเนี่ยเสียงมันจะต่ำลงข้างล่างคอ ขอคอแบบนี้มันก็คือเสียงคู่กันอยู่เช่นพอพานกับผอพึ่งถ้าเป็นเสียงสูงผอพึ่งใช่ไหมคะเราก็จะพูดว่าผอแต่พอเป็นอักษรต่ำก็คือพอพานเราก็จะพูดว่าพอแบบนี้เสียงมันคู่กันอยู่เขาก็เลยเรียกมันว่าอักษรต่ำคู่ คราวนี้ค่ะอักษรต่ำคู่มีอะไรบ้างมีคอควายขอขวด คอควายคอคนคอระฆังชอช้างซอโซ่ชอเชอ ทอนมนโททอผู้เฒ่าฝอฝาทอทหารทอธงพอพานพอสำเภาแล้วก็ฮอนกฮูกนะคะอันนี้มันจะมีวิธีการท่องก็คือ พี่แฟนเธอคงแซวเฮียฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่แฟนเธอคงแซวเฮียฉันพี่เนี่ยแทนด้วย2ตัวด้วยกันก็คือพอพานกับพอสำเภาแฟนก็คือแทนตัวเดียวก็คือฟอฟันส่วนเธอคำว่าเธอเนี่ยแทนได้4ตัวด้วยกันก็คือทอนางมนโททอผู้เฒ่าทอทหารแล้วก็ทอธง คงก็แทน3ตัวนะคะคือคอควายคอคนแล้วก็คอระฆังส่วนแซวก็คือซอโซ่เฮียก็คือฮอนกฮูกชั้นแทนด้วย2ตัวคือชอช้างกับชอเชอ พี่แฟนเธอคงแซวเฮียฉันทั้งหมดเราเรียนกันหมดแล้วอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำคราวนี้ลองมาทำแบบฝึกหัดกัน เราเรียนอักษรต่ำไปแล้วคราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเขาบอกว่าให้หาอักษรที่ไม่ใช่อักษรต่ำที่ซ่อนอยู่ในนี้ซึ่งครูก็มีตัวอักษรเยอะมากเลยใช่ไหมคะคราวนี้ให้เด็กๆลองหาว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ใช่อักษรต่ำลองดูซิว่าจะหาเจอไหม โอเค คราวนี้ เฉลยนะคะ มีดอเด็กดอเด็กเป็นอักษรอะไรคะ อักษรกลาง ผอพึ่งผอพึ่งเป็นอักษรสูง จอจานจอจานเป็นอักษรกลาง ฝอฝาเป็นอักษรสูง สอเสือเป็นสูง สอศาลาเป็นสูง ตอเต่าเป็นกลางดอชฎาแล้วก็เป็นกลางแล้วก็ขอไข่เป็นสูงฉอฉิ่งก็เป็นอักษรสูงตัวสุดท้ายคือออ่างเป็นอักษรกลางมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวเจอครบทั้ง11ตัวไหมคะ ต่อไป มาทำแบบทดสอบกันเป็นแบบทดสอบรวมทั้ง3อักษรเลยที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นี้ ข้อ1เขาถามว่าข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงและอักษรกลางมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงและอักษรกลางนะคะ กอไก่เขาบอกว่าเด็ดบัวให้ไว้ใยเด็ดบัวให้ไว้ใยมีเฉพาะแค่อักษรสูงกับกลางหรือเปล่า ถ้าเขาโจทย์เขาถามมาแบบนี้นะคะเด็กๆก็ต้องหาว่ามันมีอักษรต่ำซ่อนอยู่หรือเปล่าถูกไหมพอเขาถามหาอักษรสูงกับอักษรกลางเราก็ต้องไปดูว่ามีอักษรต่ำซ่อนอยู่ไหมอันข้อกอไก่มีไหมคะ มีก็คือตัวคำว่า ไว้ใช่ไหมไว้กับใยที่เป็นอักษรต่ำ ดังนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปข้อ2ค่ะ ขว้างงูไม่พ้นคอขว้างงูไม่พ้นคอมีอักษรต่ำซ่อนอยู่ไหมคะ มีไหม มีก็คือคำว่างูกับคำว่ามีงูมีไม่มีพ้นมีคอมี4คำเลยใช่ไหมคะที่เป็นอักษรต่ำ ข้อคอควายค่ะชี้โพงให้กระรอกชี้โพงให้กระรอก มีตัวอักษรต่ำไหม มีก็คือคำว่าชี้มีคำว่าโพรง แล้วก็มีคำว่าลอกมี3คำเหมือนกับขอไข่ อันสุดท้ายค่ะตาบอดสอดตาเห็นอันนี้เป็นเฉพาะอักษรสูงแล้วก็อักษรกลางดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ งองู อันนี้ก็เป็นคำอธิบายไว้ให้แล้วต่อไป เฉลยไปแล้วเลย มาดูว่าทำไมถึงเฉลยอันนี้เนาะเขาถามว่าข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำทั้งหมด พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำทั้งหมดนะคะกิฟออกกำลังกายกิฟออกกำลังกายเป็นอักษร กลางทั้งหมดเลยเห็นไหมกอไก่ออ่างกอไก่อ๋อมีอักษรต่ำตัวหนึ่งก็คือคำว่าลังก็ไม่ถูกอีกเพราะเขาหาทั้งหมด ส่วนข้อขอไข่หนูตักเล่นน้ำนานหนูตักเล่นน้ำนานมีตัวที่ไม่ใช่อักษรต่ำอยู่1ตัวก็คือตักนั่นเองก็คือเป็นอักษรกลางต่อไปค่ะตัวข้อคอควายมันเฉลยอันนี้เนาะเพราะอันนี้เป็นอักษรต่ำทั้งหมดอันสุดท้ายคืององู เบียร์ช่วยแม่กวาดขยะ เบียร์ช่วยแม่กวาดขยะ มีตัวอักษรอื่นที่ไม่ใช่อักษรต่ำไหมก็มีอันแรกเลยใช่ไหมคะคือคำว่าเบียร์เบียร์เป็นบอใบไม้ใช่ปะเป็นอักษรกลาง แล้วก็มีกวาดเป็นอักษรกลางแล้วก็ขะในคำว่าขยะก็เป็นอักษร สูงดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อคอควาย ต่อไปค่ะข้อ3ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสำนวนต่อไปนี้ตีนเท่าฝาหอย ตีนเท่าฝาหอยมาดูเฉลยมาดูช้อยกันนะคะช้อยเขาบอกว่าข้อ1มีอักษรกลาง2คำอักษรสูง2คำอักษรกลาง2คำอักษรต่ำ2คำอักษรกลาง1คำอักษรสูง2คำอักษรต่ำ1คำอักษรสูง1คำอักษรต่ำ2คำแล้วก็อักษรกลาง1คำอ่ะคราวนี้ก็มาชำแหละคำว่าตีนเท่าฝาหอยก่อน ตีนเท่าฝาหอยนะคะตีนต่อเต่าเป็นอะไร เป็นอักษรกลางเท่าทอทหารเป็นอักษรต่ำฝาก็เป็นอักษรฝอฝาเป็นอักษรสูงหอยเป็นอักษร สูงดังนั้นมันก็จะเท่ากับเป็นกลางต่ำสูงสูงเท่ากับมีสูงทั้งหมด2คำต่ำ1คำแล้วก็กลาง1คำดังนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรดีคะ คำตอบก็คือข้อคอควาย โอเคทำถูกกันไหมทั้ง3ข้อเลย หลังจากที่เราเรียนกันครบเสร็จหมดแล้วทำแบบทดสอบแล้วนะคะก็ถูกบ้างผิดบ้างใช่ไหมคราวนี้มาดูสรุปบทเรียนนี้ของเรากันไตรยางศ์เนี่ยก็คือระบบอักษร3หมู่ก็คือโดยการเอาพยัญชนะทั้ง44ตัวนะคะมาจัดหมวดหมู่โดยใช้เสียงของมันโดยการแบ่งเป็นเสียงสูงเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำทั้งหมด3เสียง3ส่วน ซึ่งถ้าเราเรียนระบบไตรยางศ์ถูกแล้วจำได้หมดแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถผันวรรณยุกต์ในบทต่อๆไปได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาไทยคราวนี้เมื่อกี้มาทบทวนนะคะไตรยางศ์อักษร3หมู่แบ่งออกเป็นอักษรสูงวิธีการจำก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันประกอบไปด้วยพยัญชนะก็คือผอผึ้งฝอฝา ถอถุงถอฐานขอไข่ขอขวดสอเสือสอฤษีสอศาลาหอหีบแล้วก็ฉอชิง อักษรกลางก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะก็จะมีกอไก่จอจานดอเด็กดอชดาตอเต่าตอปะตัก บอใบไม้ปอปลาแล้วก็ออ่างอันสุดท้ายก็คืออักษรต่ำอักษรต่ำเขาถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มอักษรต่ำเดี่ยวกับอักษรต่ำคู่ถ้าเป็นอักษรต่ำเดี่ยวก็จะท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอันนี้ก็จะตรงตามตัวเลยก็คืององูยอหญิงนอหนูยอยักษ์นอเนนรอเรือมอม้า รอจุฬาแล้วก็ลอลิง อันสุดท้ายก็คืออักษรต่ำคู่พี่แฟนเธอคงแซวเฮียฉัน ก็จะมีตัวพอพานกับพอสำเภาใช่ไหมคะที่แทนตัวพี่เนาะแล้วก็มีฟอฟันส่วนเธอเนี่ยแทนด้วย4ตัวก็คือทอนางมนโททอผู้เฒ่าทอธงทอทหารคงก็มีคอควาย คอควายคอคนคอระฆังแซวก็มีซอโซ่ใช่ไหมคะแล้วก็ฮอนกฮูกชอช้างแล้วก็ชอเชอมีทั้งหมด14ตัวโอเคอันนี้คือเรื่องของไตรยางค์นะคะมีอักษรสูงกลางต่ำ แล้วมาพบกันครั้งหน้านะคะขอบคุณค่ะ